วันนี้จะทำราดหน้ากินหน่อยครับเพื่อนๆ ผมมีสูตรหมักหมูที่ไม่เหมือนใครนะครับ บางคนเขาหมักเป็นครึ่งวัน ข้ามวัน ข้ามคืน ผมหมักแค่แป๊บเดียวนะครับ มีสูตรไม่นานเดี๋ยวคอยดูครับ อันนี้เป็นหมูสองชั้นนะครับ ทำกับข้าวเหลือเมื่อวานเหลือจะมาทำราดหน้ากิน อันดับแรกนะครับ เอามาทุบก่อนนะครับ ทุบให้น่วมเลย ทุบให้เนื้อมันนิ่มไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทุบเนี่ยหมักระยะสั้นๆเนี่ยมันจะไม่นิ่ม นี่เราหมักระยะสั้นนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆ ทุบไปเรื่อยๆนะเพื่อน อย่าทุบแรงนะครับ ค่อยๆทุบไปทีละน้อย ถ้าเราทุบแรงเนี่ยเนื้อมันจะขาดนะครับ มันจะขาดแล้วมันจะไม่สวย มันจะไม่เป็นชิ้นนะครับ ค่อยๆทุบใช้น้ำหนักเบาๆ น้ำหนักมือเบาๆ ผมจะแยกมันออกก่อนครับ เอาไปทำต่างหาก จับดูนะครับ นิ้วเนี่ยเอากดลงไปเนี่ยยังไม่ถึงกันครับ นี่ยังไม่ติดกัน ต้องทุบอีกนะครับ กลับข้างทุบด้วยนะครับ อย่าทุบข้างเดียว เนี่ยเริ่มจะได้แล้ว เห็นไหมครับ จากชิ้นเล็กๆ ตอนนี้เป็นชิ้นใหญ่แล้ว ชิ้นใหญ่เลยครับ คราวนี้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยไว้นะครับ แล้วก็ตีไข่หนึ่งลูกนะครับ วันนี้เรากินกันไม่เยอะนะครับทำแค่3จาน ตีไข่ใส่เลยครับ น้ำมันหอยครับ นี่เป็นแป้งข้าวโพดนะครับ เราจะใส่แป้งข้าวโพดหมักด่วนนะครับ มันจะได้นุ่มๆ เติมน้ำไปหน่อยนะครับ ซอสครับ ผงชูรสครับ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ เคี่ยวนิดนึง จะใส่เยอะนะเดี๋ยวจะเค็ม เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ นิดนึงครับ ใส่น้ำมันพืชเข้าไป อย่าเยอะนะครับ นิดเดียวพอ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับ ใช้ได้เลย หมักด่วนครับ เยี่ยม